สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้รถอของเจ้า Forza สามร้อย คันนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้รถในการส่วนมากในการเดินทางเป็นหลักนะครับ ก็จะแต่งในแบบออกแนวทัวริ่งครับ ขนสัมภาระเยอะๆ ไปเที่ยวไกลๆ เดินทางไกลๆครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ารถคันนี้ใส่อะไรไว้ไปบ้างครับ คันนี้โดยหลักๆตอนนี้นะครับ ก็ติดกล่องสามใบครับผม อย่างเช่นกล่องหลังนี่ก็จะใช้ความจุ สี่สิบแปด ลิตรครับ เป็นของ เป็นของ shad ครับ shad สี่สิบแปด ลิตร อ่า ตัวนี้ก็จะเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบนะครับ แล้วก็ส่วนที่เก็บสัมภาระอีกก็คือกล่องข้างครับผม กล่องข้างตัวนี้จะเป็นของ givi E ยี่สิบสอง ก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวครับ จะมีไฟเลี้ยวในตัว อันนี้ผมก็ลากสายไฟมาจาก จ้ำสายไฟมาจากไฟเลี้ยวของรถครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็น แอล อี ดี ฮะ ตัวนี้ก็เก็บสัมภาระได้อยู่นะครับผม ก็ค่อนข้างได้เยอะทีเดียว แล้วก็คันนี้จะใส่ชิลทรงสูงครับผม อ่า จะเป็นชิลแบบ Ermax ครับ ชิล Ermax ไซส์ L อันนี้จะเป็นสี smoke ครับ จะเป็นสี smoke หลายคนกังวลว่าขับกลางคืนเป็นยังไงบ้าง ถ้าขับกลางคืนก็จะเห็นครับ เห็น แต่อาจจะไม่ชัดเท่ากับ อ่า สีใสครับ แต่ก็จะดูหล่อขึ้น <laughs> เน้นหล่ออย่างเดียว อันนี้ก็บังลมได้ดีครับ บังลม อ่า บังฝนได้ดี แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น อ่า ติดสปอตไลท์เพิ่มครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะยึดตรงไหนครับ ก็มายึด อ่า ไว้ที่บังโคลนโช้คก่อนครับ ตัวนี้ก็จะสปอตไลท์สิบวัตต์ อันนี้เป็น แอล อี ดี ฮะ เป็น แอล อี ดี กันน้ำครับ อันนี้ใช้มานานอยู่นะฮะ รถก็ สองหมื่นแปด สองหมื่นเก้า แล้ว ตอนนี้ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ ไฟรถก็ยังปกติ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีครับ ในกลางคืนนี่สว่างมาก อ่า ตอนนี้โช้คหลังผมมันจะเป็น วาย เอส เอส อ่า เป็น G Sport นะครับ ก็ตัวนี้จะปรับ preload ได้ นี่ฮะ ตัวนี้จะปรับ preload ได้ แล้วก็จะมี rebound ปรับ rebound ครับ ก็ใช้ได้ดีครับ ใช้ได้ดี ถือว่าขับสองคนนี่ก็โอเคมากเลยครับ ส่วนยางหลังครับ ยางหลังผมเป็นไซส์เดิมอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นของ Pirelli เพราะยางเดิมนี่หมดแล้วฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เดิมครับ ร้อยสี่สิบ ทับเจ็ดสิบฮะ ล้อหลังก็จะเป็นขอบสิบสามเนาะ อันนี้ก็โอเคเลยฮะ ส่วนยางหน้าตัวนี้ก็จะเป็น Pirelli เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะ ร้อย ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบเนาะ ใช่ ข้างหน้านี่จะเป็นขอบสิบสี่ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็เกาะถนนดีอยู่นะ คันนี้นะครับ เก็บของได้เยอะมาก อย่างเช่นใต้เบาะนี่ แน่นอนครับ ออกทริปไปไกลนี่สบายเลยเนาะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึงสองใบฮะ ถ้าเกิดมาใส่จริงๆนี่ ใต้เบาะสองใบ กล่องหลังอีกสองใบ นี่เป็นสี่ใบนะ ครับ ใต้เบาะนี่ก็ใส่อะไรได้เยอะครับ แต่ ข้อระวังก็คือมันจะร้อนเนาะ ก็ใส่ข้าวของที่มัน โดนความร้อนแล้วก็ไม่เสียหายครับ ใส่ได้ อันนี้ผมก็จะมี พวกผ้าเบรก เบรกหน้าเบรกหลังติดไว้ เบาะนี่นั่งสบายครับ อันนี้คือเบาะเดิมๆเนาะ คนขับนี่พิงได้เต็มที่ คนซ้อนก็ ก็จะมีนี่ครับ เบาะ เบาะพิงของกล่องเนาะ กล่องหลังนี่ก็จะสบายตัวนี้ไป แล้วส่วนถ้าเกิดปวดเนาะ ก็จะมีเบาะนั่งซ้อนอีกที ส่วนแฮนด์เนาะ แฮนด์ผมนี่จะเป็นของเดิม แฮนด์จะเป็นของเดิมครับ ส่วนที่เพิ่มมาก็จะเป็นค้ำแฮนด์ของไบเกอร์ครับ อันนี้ก็หลักๆก็จะมาค้ำแฮนด์ให้มัน balance แล้วก็ติดพวกที่จับยึดโทรศัพท์เพื่อเปิด จี พี เอส นะฮะ นำทางอะไรอย่างนี้ แล้วเพื่อความสวยงามด้วยครับ กระจกยังเป็นของเดิมอยู่ครับผม ส่วนการเติมน้ำมันก็ตรงนี้เลยเนาะ เติมน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้เลย จุได้ สิบเอ็ดจุดห้า ลิตรเนาะ เนี่ย ส่วนกำลังเครื่องตัวนี้ครับ กำลังเครื่องตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ซีซีเนาะ ก็จะส่งกำลังด้วย V-belt สายพาน V-belt เนาะ ก็จะมีคลัตช์แบบว่า คลัตช์แห้งแบบแรงเหวี่ยงข้างหลังนี่น่าจะเป็นสามก้อน ส่วนมากก็จะมีปัญหาการสั่นนะฮะ แต่ใช้ไปนานก็ ก็ปกติเนาะ ผมก็ใช้ของเดิมๆอยู่เนาะ คันนี้ก็วิ่งขึ้นเชียงใหม่ก็สองรอบแล้ว ไปแม่ฮ่องสอนก็รอบนึง ขับไกลอยู่ครับ ส่วนมากก็จะไปกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ น้ำหนักเยอะๆ บรรทุกเต็มหมดเลยครับ สามกล่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่มีปัญหาเลยครับ สายพานนี่ผมเส้นที่สองละ เส้นแรกผมเปลี่ยนตอนประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดเนี่ยฮะ ส่วนชุดเบรกหลังครับ เบรกหลังเนาะ ที่มีปัญหากันเยอะๆก็ หมดเร็วหรือเบรกหน้าหมดเร็วอะไรเงี้ยเบรกหลังผมผมเปลี่ยนเป็นคู่ที่สองแล้วผ้าเบรกก็จะเน้นผ้าเบรกของศูนย์ครับเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนตอนครั้งแรกตอนเปลี่ยนพร้อมสายพานนะครับประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร อันนี้คือหมดแล้วประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ครับแต่ส่วนเบรกหน้า ผ้าเบรกหน้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยยังไม่หมดครับเช็คดูยังไม่หมดตัวนี้ก็จะมี เอ บี เอส เนาะเป็น ซี เอ บี เอส นี่ครับตัวรับตัวจับเซ็นเซอร์ เอ บี เอส เบรกมั่นใจขึ้นครับการเบรกของผมครับก็จะเป็นเบรกสองมือซ้ายขวาพร้อมกันครับก็ใช้มาตลอดเวลาขึ้นเขาก็ประมาณนี้ครับจะใช้เบรกสองข้างเหมือนกันจะใช้เบรกสองข้างครับเวลาลงเขาหรืออะไรเนี่ยผมจะใช้สองข้างพร้อมกันนะชุดเรือนไมล์ก็ปกติครับซ้ายมือก็จะเป็นเกจบอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิงครับแล้วก็ก็จะเป็นความเร็วครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะตัวนี้ ก็จะเป็นวัดรอบครับ ก็จะคูณ หนึ่งพัน รอบต่อนาทีฝั่งขวาสุดนี้ก็จะเป็นวัดอุณหภูมิเครื่องยนต์ครับก็คือมอเตอร์ไซค์คันนี้จะมีหม้อน้ำมีหม้อน้ำอยู่ครับนี่ครับมีหม้อน้ำมีพัดลมหม้อน้ำพร้อม ก็ช่วยในการเดินทางไกลได้ดีฮะ ส่วนตรงกลางเนาะก็จะเป็นตัวบอกเอเวอเรสต์ เฉลี่ยอัตราค่าใช้น้ำมันเนาะ ว่าเท่าไหร่ก็จะเป็นกิโลเมตรต่อลิตรก็จะมี trip A trip B อ่า trip A trip B ครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งไป สองหมื่นแปดพัน ละ trip A trip B ข้างล่างสุดก็จะเป็น อ่านาฬิกาบอกเวลาใช่นาฬิกาบอกเวลาครับ นี่ครับก็จะมี trip A trip B เราก็เซตได้ครับแล้วกด reset ได้เลย ทำในการจับ เราจะวัดระยะการเดินทางว่ากี่กิโลนี่เราก็ เซตได้เลยครับ reset ได้เลย นะอันนี้ก็จะเป็นระยะทางรวม กล่องข้างก็จะมีไฟเลี้ยวในตัว เป็นไฟเลี้ยวในตัวเลยครับสองข้างเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนสปอตไลท์ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ครับสปอตไลท์ นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วในการเดินทางผมนี่ก็จะมีมีกระเป๋า กระเป๋าหน้า เดี๋ยวสักครู่นะฮะ กระเป๋าที่ใช้หน้ารถครับ เอ่อ จะเป็นยี่ห้อของ shad เนาะ ตัวนี้จะจุ ยี่สิบเจ็ด ลิตร ใช่ ตัวนี้จะหลักๆที่เดินทางไกลก็จะใส่พวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับ แล้วของที่หยิบจับง่าย ก็จะมีนี่ครับ เปิด เปิดได้ครับ เปิดได้ง่ายครับ หยิบจับของอะไรได้ง่าย ก็จะมีซีฟข้าง เนาะ ไปใส่อะไรได้เยอะเลย สองข้างเลยครับ ใช่ อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีหลายคนกลัว อ่า มันร่วงไหม เวลาขับไปแล้วมันเกะกะไหม หรือมันร่วงไหม มันจะหลุดไหม ไม่ครับ ก็คือนี่ครับ จะมีตีนตุ๊กแกให้เราล็อกได้นะฮะ จะมีตีนตุ๊กแกให้เราล็อกได้สองข้างครับ สองข้างเลย นี่เลย ผมติดแค่สองจุดนะ ที่จริงมันมี อ่า มันมีนี่ครับ อีกสองจุดเลย ตัวนี้ เนี่ยครับ ก็จะไปติด อ่า นี่ครับ ติดตรงนี้ก็ได้ แต่ผมว่ามันเยอะไปเนาะ เวลาเติมน้ำมันอะไรมันจะช้าหรืออะไรเงี้ย แค่สองจุดผมว่าก็อยู่แล้ว เนี่ยฮะ สองข้างเลยครับ จะมีที่ติดสองข้าง ผมไม่ติดครับ นะครับ ก็จะมีเวลาไปไหน ดึงเอาออกหรือเติมน้ำมันก็ ก็เติมได้เลยครับ ก็สะดวกครับ ยึดแค่สองจุดก็โอเคนะ นี่ครับจะมีหูหิ้ว เนี่ย หูหิ้ว แล้วมันก็จะมีสายแถมมาเนาะ สะพายได้ครับ เนี่ยครับ มันจะมีสายแถมมาอยู่ นะครับ พอเติมน้ำมันเสร็จแล้วเนาะ เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เราก็แค่ ปึ๊บ จับยัดเข้าไป แล้วก็ยึดหนึ่งจุด เนี่ยฮะ ยึดหนึ่งจุดแล้ว แล้วก็ยึดสองจุด เท่านี้ครับ แต่เวลาเราขึ้นรถ เราก็จะลำบากหน่อยเนาะ แต่ก็ถือว่าการเดินทางไกล เมื่อเรามีกระเป๋าตัวนี้แล้วใส่เสื้อผ้าก็จะจุได้เยอะขึ้น ก็จะเพิ่มปริมาณการที่เราจะขนอะไรไปในการท่องเที่ยวหรือเดินทางไกลได้ครับ เยอะ เนี่ยฮะ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม อันนี้คือเอาชุดทัวริ่งมาเต็มแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ชุดของผมก็จะมีกล่องหลังเนาะ สี่สิบแปด ลิตร กล่องข้างข้างละ ยี่สิบสอง ลิตรครับ แล้วก็กระเป๋าหน้า ยี่สิบเจ็ด ลิตร อันนี้ก็จะมีพื้นที่เก็บของใต้เบาะอีกส่วนหนึ่งนะฮะ รูปร่างรวมๆก็จะเป็นแนวนี้ฮะ ก็จะเป็นสไตล์นี้เลยนะ เนี่ยครับ นะ ผมว่ามันก็หล่อของสไตล์ทัวริ่งนะ เนี่ยครับผม มุมหนึ่งนะ เนี่ยครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ ข้อเสียของอ่าการเป็นทัวริ่งนะ ติดกล่องข้างขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเวลาสถานที่อ่าหรือการจราจรที่มันแคบๆเนี่ย เราก็จะลำบากนิดนึง ส่วนมากก็จะต่อท้ายรถเขา หรือถ้ามีระยะห่างเราก็สามารถมุดได้อยู่ แล้วก็นี่ครับกล่องข้างบรรจุเนาะไม่เกินสามกิโลเนาะในคู่มือเขาบอกว่าห้ามขับเกินร้อย ร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะอืมใช่ ส่วนกล่องหลังนี่ประมาณแปดกิโล แต่ผมก็เกินตลอดนะนะ ยิ่งเดินทางไกลหรือไปกางเต็นท์อะไรเงี้ย ประมาณยี่สิบห้าโลได้ <laughs> ที่ที่บรรทุกไป แต่ผมก็มั่นใจนะ ผมก็ใช้มา มานานแล้วนะ มันก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ฐานล็อกก็ยังแน่นอยู่ ฐานล็อกก็แน่นอยู่ ประมาณนี้ครับผม การแต่งสไตล์ทัวริ่งของผมนะฮะ ก็มาเล่าถึงประสบการณ์ก็คันนี้ก็จะไปไกลๆมาเยอะแล้ว แต่ที่พีคสุดๆก็คือไปขึ้นเขาเนี่ยแหละ แล้วก็ซ้อนสอง แล้วก็ชุดประมาณนี้เลย ติดกล่องมีกระเป๋าอะไรอย่างนี้เลยครับ ถือว่าดีไหมขึ้น ผมว่าก็ไหลดีนะฮะ ลื่นดี เพราะว่าเครื่องที่ให้มาเนี่ย ผมว่าโอเคเลยทีเดียวอะขึ้นเขาชันๆนี้สบายเลยนะ ผมยิ่งไปเจอโค้งแม่ฮ่องสอนนี่ก็เข้าสบายมากเนาะ แล้วก็ขับสองร้อยกว่าโลนี่ก็ถือว่าอึดนะ ขึ้นเขานานๆอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าสบายมากครับ ผู้ขับขี่ก็ไม่ค่อยล้าเท่าไหร่ มีเพื่อนๆนะครับ ถามบอกว่าสูงร้อยประมาณร้อยหกสิบหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ขึ้นแล้วขาเขย่งไหม ถ้าเป็นเบาะเดิมๆนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เป็นเบาะเดิมๆ เป็นเบาะเดิมๆเนาะ ปึ๊บ เบาะเดิมๆ ขาเขย่งไหม ผมสูงร้อยหกสิบหก ก็จะไม่ไม่ถึงกับบัลเล่นะ ไม่ถึงกับปลายเท้าจิก หน้าเท้าครับ ไม่รวมส้นก็สัมผัสได้ดี ประคองรถได้โอเคครับ เนี่ยไม่มีอะไรอยู่ที่เราใส่กางเกงด้วยนะ ใส่เดฟก็จะตึงหน่อย อะไรประมาณนั้นเนี่ยฮะท่านั่ง พอพิงหลังสุด เนี่ยสบายเลย ยืดขาได้เต็มที่เลยครับ ยืดถึงนี่ก็ยังได้เลยฮะ เวลาเมื่อยเนาะ นี่ครับมุมมองงานติดชิล ก็จะประมาณนี้ฮะ ผมว่าก็ใช้ดีนะ แต่งอะไรได้อีกหลายแนวเนาะ บางคนก็ไปแต่งแนว sport racing อะไรเงี้ย ยืดล้อหลังนะครับ เยื้องโช้ค โหลดหน้าต่ำๆ ใส่ชิลแต่ง ผมว่าก็สวยไปอีกแบบนะ ใส่ล้อล้นๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็สไตล์ผมก็จะเป็นการเดินทางไกลครับ การท่องเที่ยวอะไรเงี้ย เน้นความสะดวกสบายครับ ก็จะเป็นแนวนี้เลย แนว touring บรรทุกสายขนเนาะ อ่าตอนนี้เราก็ ขับเจ้า Forza สามร้อย ออกมา ลองดูกันนะ ตอนนี้เราก็จะ เป็นชุดของ Touring เลย เรามาทดสอบการมองเห็นของชิล ชิลหน้านะครับ เป็นชิล smoke ทรงเออร์แม็ก ไซส์ L นะฮะ เดี๋ยวเราจะไป ข้างนอกกัน สามสิบสี่กัน อันนี้ออกจากหมู่บ้านก่อน โอเค ไปครับ นี่ครับ เจอรถยนต์แล้ว กล่องข้างเราจะ รอดไหมล่ะ เราต้องตกถนนนะ ประมาณนึง อ่า โอเคครับ กะให้สะดวกเนาะ ในซอยเล็กๆ ก็ต้องกะครับ กะระหว่างของกล่องข้างเนาะ กะออกมาอีกประมาณ ยี่สิบสามสิบ เซนนะฮะ ตอนนี้ก็จะเลิกงานกันแล้ว โอเค ตอนนี้ครับ เรากำลังจะออกปากทางเข้า สามสี่ กัน นิคมอุตสาหกรรม สามสี่ กัน นี่ครับ ก็จะมีสปอตไลท์ฮะ สปอตไลท์ เนี่ย แอล อี ดี ขาวๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกก่อนเนาะ มันเป็นยังไง ช่วงนี้รถจะเยอะครับ นี่ครับ สปอตไลท์ที่ติดไฟ นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิด อันนี้ก็จะเปิดนะ ก็ช่วยแสงสว่างได้เยอะอยู่ รถเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าข้างๆนะครับ รถเยอะจริงๆนะ ปืด ปืด ไม่ต้องไปไหนไกลอะ ขับวนอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ อาชิวสโมกก็ ก็ไม่ ก็ไม่ค่อยหลอกตาเท่าไหร่นะ ใช่ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าตลาดสามสี่ก่อน ดูความคล่องตัวนะครับ ว่าจะเป็นยังไง รถยังไม่ค่อยเยอะครับ ต้องประมาณสองทุ่มอะไรประมาณนี้เยอะมาก ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะครับ เนี่ยครับ การเบรกผมก็จะใช้เบรกคู่เนาะ เบรกคู่กัน ช่วงนี้เราก็จะเยอะหน่อย เนี่ยครับ เบรกจะใช้สองมือ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเจอโลกภายนอกแล้ว เนี่ยครับ นิ่มอยู่นะครับ โช้คตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ ดีกว่าของเดิมอยู่ เนี่ยครับ ยืดขาได้สบายๆเลย นะครับ ถ้าไม่มีช่องไปก็ประมาณนี้ครับ <laughs> เกาะตูดเข้าไป จริงๆมันอันตรายนะครับ มันเกิด ถ้าเกิดพื้นที่ช่องว่างข้างๆไม่ได้ เราก็จะไปขูดรถโดยใช้เหตุนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราออก เอ๊ะ อ่าเป็นยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้ครับ ก็ต้องจ่อตูดเข้าไปอ่ะ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็คนเข้างานกันเยอะนะ ชิวหน้าก็ไม่ค่อยหลอกตานะครับ แต่มันเป็นสีสโมกมันก็จะ drop คือมันจะแน่นอนว่าถ้าสีใสมันจะชัดกว่าแน่นอน แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ได้หล่อด้วยเนาะ อืม เดี๋ยวเรามาลองดู ยูเทิร์นครับว่าจะเป็นยังไง กว้างไหม ไปตามเขาไปเลย นะครับ ถ้าเร็วจริงๆนี่พอๆกับรถเก๋งเลยนะ เพราะรถมันหนักอะครับ ถ้าตัวเปล่าๆนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโล แต่ตอนนี้ก็มีกล่องข้างอะไรมา ถ้าเกิดบรรทุกเยอะๆมันก็จะหนักขึ้นครับ มีคนซ้อน เพราะฉะนั้นแล้วการ การ เอ่อ ยูเทิร์นเนี่ยครับ โค้ง มันก็จะกว้างขึ้นครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ขับได้สบายเลยครับ ติดกล่องข้างก็ ใช้ความเร็วก็ปกตินะฮะ ก็มันจะไม่ได้ไม่ได้รั้งหรือไม่ได้อะไรมากมายครับ โอเค ตัวนี้ เดินทางไกลๆอะครับ หลายคนก็จะหวั่นเรื่อง แบตหมดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีตัวชาร์จไฟ ดี ซี นะ ทางช่องซ้ายมือ ก็คือชาร์จมือถือเราตอนเปิด จี พี เอส ได้ตลอด อันนี้ไม่เปิดสปอตไลท์นะ ก็จะประมาณนี้ครับ หลอดไฟเดิมๆ อันนี้เราก็จะเปิดให้ดู อ่า อันนี้ก็จะสว่างครับ สว่างขึ้นมาเยอะเลยนะ อ่าครับผม ถ้าเกิด เอ่อชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ